สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนิสสันนะครับขอบ 18 นะครับเป็นล้อ 5 รูนะครับตัวนี้จะเป็นล้อของนิสสัน Teana ตัวล่าสุดนะครับที่ว่ามีราคาเบิกศูนย์เฉพาะล้อ 4 วงนะครับ 120,000 บาทนะครับเฉพาะล้อนะ 4 วงเบิกศูนย์ 120,000 บาทนะครับแต่ว่าผมขายไม่ถึงผมขายถูกกว่าศูนย์ 4 เท่า นะครับประมาณ 3-4 เท่าได้เลยโดยประมาณนะครับผม ตัวนี้นะครับติดอยู่กับยางโตโยนะครับรุ่นโพเซ นะครับสเปค 23 60 18 นะครับหรือเต็มๆก็คือ 235 นั่นแหละแต่ผมไม่เรียกเลข 5 หลังนะไม่ต้องโกรธไม่ต้องงงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อ 5 รูมาตรฐานนิสสันเลยนะครับเดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าล้อแท้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูจนหมดคลิปแล้วเป็นล้อปลอมเสียเวลาเปล่าๆนะครับเรามาดูหลังล้อกันล้อแท้ไหมล้อแท้ค่อยคุยกันต่อนะครับผมนี่เห็นไหมครับ มีโลโก้นิสสันนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับชัดเจนนะขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งเห็นไหมครับออฟเซ็ต55 นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับผม 100% นะครับ ตรงตาโลโก้นิสสันเมื่อกี้ที่ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับมันทำเลียนแบบกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาหล่อมากับล้อแม็กเลย นะครับตัวนี้นะครับถ้าแยกออกมานะครับเฉพาะยางเส้นหนึ่งต้องมีประมาณ 5-6,000 บาท นะครับล้ออีกประมาณ 120,000 ถ้าเบิร์ทั้งชุดนี้ตัวนี้แสนกว่าบาท นะครับแต่ผมขายไม่ถึงนะครับถูกกว่ากัน หลายเท่า นะครับใส่รถนิสสันอะไรได้บ้างเช่น Teana อันนี้แน่นอน นะครับจู ซิลฟี่พาวซ่าเอ็กเทลใส่ได้ นะครับอยากหาล้อขอบ 18 ล้อแท้ใส่รถติดต่อมาได้นะครับของดีมีน้อยนะครับตอนนี้ผมเหลือตัวเลือกแค่ลายนี้แหละลายอื่นตอนนี้ของหมดอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามีมาเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับวันนี้เป็นเย็นวันอังคาร นะครับที่ผมไลฟ์อยู่นะครับร้านเราจะหยุดทุกวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับที่วันนี้เป็นวันอังคารนะ พรุ่งนี้วันพุธนะครับร้านเราจะหยุด1วัน นะครับแล้วเปิดทำการในวันพฤหัสบดีนะครับเอาเป็นว่าร้านเราหยุดทุกวันพุธเป็นใช้ได้นะครับก็คลิปนี้ผมก๊อฟนะครับขอฝากล้อตัวนี้ไว้ นะครับเดี๋ยวมีล้อมานำเสนอกันอีกนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ